เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะไปแลกสมุดจาก NPC ตอนนี้ผมก็ได้หาสมุดทั้ง 3 ชิ้นครบเป็นที่เรียบร้อย สมุดแรกที่ผมได้ก็จะเป็น Mending สมุดอันที่ 2 เป็น Unbreaking ส่วนอันที่ 3 นี้เป็นของดีเลยนั่นก็คือ Fortune ก็ใช้เวลาวางไม่นานนะครับเนี่ยวางตัวนี้ไม่นาน วางแป๊บเดียวก็ได้เลย ก็ถือว่าได้ง่ายนะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมของก่อนเลย ตอนนี้ผมก็ฟาร์ม sugar cane ได้ทั้งหมด 2 กล่องนี่เลย ค่อนข้างที่เยอะนะ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู ตอนนี้ต้องเก็บของเข้ากระเป๋าก่อนเลย นี่เลยผมก็ได้ craft กระเป๋าเพิ่ม4อัน เอ้ยไม่ได้ craft เพิ่ม4อันนี่ผม craft เพิ่ม2ไอ้นี่ผมได้จากซอมบี้2อันนี้ อันนี้ผม craft ใหม่นะ อันนี้แล้วก็อันนี้ craft ใหม่เอาล่ะเดี๋ยวเก็บของที่อยู่ในตัวก่อนเลย อันนี้เป็นตัวสำรองครับเผื่อบางทีผมอาจจะโดนซอมบี้ตีก็ได้เอาล่ะเดี๋ยวเก็บ sugar cane มาก่อน ก่อนอื่นเราต้องมา craft เป็นแผ่นกระดาษกันก่อนเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ได้1กระเป๋าแล้ว ไม่รู้ว่าแค่นี้พอหรือเปล่านะ ก็น่าจะพอแหละ อ่ะเก็บไปให้หมด อันนี้คือ1กระเป๋า มีทั้งหมด3แถวนะครับ3แถว ตอนที่ผมทำอาชีพให้กับ NPC บอกเลยเกือบซวยตอนนั้นอยู่ดีๆซอมบี้มันก็มาบุกตอนที่ผมอยู่หมู่บ้านเฉย อย่างดีนะครับที่ออกมาทัน แล้วทีนี้ผมก็ร่วงตรงนี้ เนี่ยร่วงตรงนี้เลย ถ้าผมไปร่วงในหมู่บ้านก็จะหาของยากหน่อย เพราะว่าตอนนั้นผมเตรียมของไปเยอะมาก ซอมบี้มันก็มีทักษะพิเศษด้วยนะครับ ก็คือมันมีรองเท้าน้ำแข็ง มันไม่ใช่ว่ามีรองเท้าน้ำแข็งสิ เหมือนเท้ามันเป็นยังไง อ่ะจะว่าง่ายๆมันก็มีแบบคล้ายๆกับรองเท้าน้ำแข็งนะครับ มันสามารถเดินบนน้ำได้ ผมก็มุดใต้น้ำตั้งนานสุดท้ายไม่รอดครับ โดนไล่ตีตามหลังมา บอกเลยว่ามันโหดมากๆซอมบี้พวกนี้ อันนี้ก็ต้องหาทางแก้นะครับ ต้องหาทางแก้เกมอะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยวในอนาคตรู้แน่นอนว่าต้องทำไง สงสัยต้องไปหารองเท้าน้ำแข็งมาใส่คู่กับมันแล้วแหละ ถึงจะได้เปรียบหน่อย อยู่ในน้ำก็เสียเปรียบ อยู่บนบกก็เสียเปรียบอีกทีนี้ เราต้องอยู่บนที่สูงถึงจะได้เปรียบ แค่อย่างเดียวนะครับที่ได้เปรียบ ตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วหรือยัง เกือบเต็มแล้วมา เดี๋ยวต้องเตรียมกล่องเก็บของไปเพิ่ม กล่องเก็บของตอนนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีวะ เฮ้ย อยู่นี่แล้ว โอเค นี่ไง เตรียมไปเป็นเรียบร้อย ก่อนหน้านี้ก็วางแผนอะไรมาเรียบร้อยแหละ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องขุดกระเป๋าก่อน ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ครับกระสุน sniper ค่อนข้างที่เยอะนะครับ ประมาณสัก 7-8 ชุดได้ แต่ตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวแล้ว เอาไปใช้เล่นหมด อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องกระสุนเลย กระสุนนี่จะหาง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีสมุด fortune แล้ว flint จะหาง่ายขึ้น แล้วก็แร่ทองแดงก็จะหาง่ายขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าหาง่ายสิ มันจะขุดได้เยอะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน เดี๋ยวถ้าผมแลกของจาก NPC เสร็จตรงนี้ผมจะทำเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะ ใช้เป็นแบบสุ่มเอา เสียงอะไรวะเนี่ย ไม่ค่อยไว้ใจแถวบริเวณนี้เท่าไหร่ ขอให้คืนนี้อย่าเป็นพระจันทร์สีเลือด ถ้าเป็นพระจันทร์สีเลือดอีกก็แย่เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นพระจันทร์สีเลือดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าซอมบี้มาบุกนี่ ต้องรีบวิ่งออกจากหมู่บ้านให้ทัน ต่อให้เราจะร่วงก็ตาม ต้องวิ่งออกจากหมู่บ้านให้ทันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังโอ้โห เห็นแล้วครับเห็นแล้วซอมบี้ม้านั่นเองเว้ยโดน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 ต้องระวังต้องระวัง เดี๋ยวให้ iron golem จัดการเดี๋ยวนี้แหละ sniper ใช้ไม่ได้ครับตอนนี้ sniper อยู่ในกระเป๋า เฮ้ย เสียง trident ตัวไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วตอนนี้ จะไปบ้านหลังไหนก่อนดีวะเนี่ยบ้านหลังนี้กันบ้านหลังนี้เป็นบ้านคู่ ต้องอยู่บ้านคู่ถึงจะปลอดภัย โอเคตอนนี้ปลอดภัยแล้วแล้วต้องหาพื้นที่ในการวางกระเป๋าก่อนวิ เหมือนม้าตัวนี้มาโยนหอกได้ครับ ไม่เห็นตัวซอมบี้เลย หรือว่ามัน bug วะอาจจะ bug ก็ได้นะเดี๋ยวนะตอนนี้ต้องวางไอ้นี่ไปก่อน ต้องสอยมันก่อนครับต้องสอยมันก่อน sniper อยู่ไส sniper มา reload reload โอเค reload เป็นเทียบร้อย เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมาแล้วมาแล้ว นี่ไงนี่ไงโอเคนัดเดียวร่วง แล้วเมื่อกี้ผมยังงงอยู่เลยมันโยนหอกได้ไงวะเนี่ย อันนี้น่าสงสัยน่าสงสัย ตอนนี้ต้องขอนอนกันก่อน เสียงอะไรสักอย่างที่แถวบริเวณนี้ มีเสียงซอมบี้น้ำไม่ใช่ว่าซอมบี้น้ำตรงนี้มันโยนเหรอ ฟังเสียงดิ โอ้โหเสียงอ่ะตอนนี้ยังนอนไม่ได้ครับตอนนี้ยังนอนไม่ได้ผมจำได้เลยตอนที่ผมมาเปลี่ยนอาชีพให้กับ NPC ไม่รู้ว่าโต๊ะเปลี่ยนอาชีพมันหายไปไหนนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยอ๋อ อันนี้มันก็คือบั๊กนะครับมันคือบั๊กไม่ใช่หรอกตอนที่ผมวางและ NPC มันมาเดินชนพอดีแล้วมันก็ไปวางที่อื่นไม่ต้องสืบครับว่าเป็นเพราะอะไร โอเคเดี๋ยววางให้ใหม่เดี๋ยววางให้ใหม่โอ้ย ตัวนี้เป็นสมุดอะไรสักอย่างไม่รู้ ต้องจัดการมันก่อนเลยโหขี่ม้าซะด้วยสุดยอด มาดิมาดิ สอยเลยอุ้ยอุ้ย ซอมบี้น้ำขี่ม้าด้วยเหรอ โอ้ยดูดิมันมีเสียงหัวเราะด้วยอ่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่มันไม่ได้ว่ะโหแล้วอาหารไม่มีด้วย โอเคถ้าผมเกิดก็คือเกิดที่นี่ เดี๋ยวนะตอนนี้ต้องกินอาหารก่อน อาหารอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องรีเลือดต้องรีเลือด เดี๋ยวจัดการพวกซอมบี้ตรงนี้ให้ได้ก่อน โอ้ยไม่ได้มาไม่ได้มา โอเคโอเค เรียบร้อย ได้ trident มาหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ว่ะ ก่อนหน้านี้ผมได้มาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเป็น2นะตอนนี้ต้องหาสมุด fortune ไปซ่อมมันก่อน ไม่ใช่สมุด fortune สิ สมุด mending เออใช่ใช่ แล้วบ้านหลังไหนที่ขาย mending วะเนี่ยบ้านหลังนี้หรือเปล่าวะ ใช่ไหม อันนี้เป็น mending ครับ mending เอ้าไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่ามันเปลี่ยนอาชีพเอ้าชิบหายแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเจอ Mending แล้วนี่ หรือว่ามันเปลี่ยนอาชีพทุกเวลาวะ ยังไงวะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปดูที่บ้านฝั่งนู้นก่อน โอ้ย มา นี่ไง นี่ไง วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูสมุดกัน อันนี้สมุด Fortune โอเคครับ เดี๋ยวแลกของเพิ่ม mark กันก่อนเลย วิธีการ mark ของคือ กดแลกไปก่อน1ครั้ง แล้วทีนี้ของมันจะ mark ให้เลย ถ้าเราขุดไอ้โต๊ะตรงนี้ออกมันจะไม่หายครับ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งไปก่อนอันนี้ ได้เวลาแลกของ ใช้ 26 สมุด Fortune ครับ นี่สมุด Fortune เสียงอะไรวะเนี่ย แลกได้ทั้งหมดกี่ชิ้นวะเนี่ยจำไม่ได้ว่ะ16 ชิ้นหรือเปล่า น่าจะ16เฮ้ยได้เพิ่มว่ะ18โอเค เดี๋ยวไปบ้านหลังถัดไปกัน บ้านหลังนี้เป็น Unbreaking เอ๊ะก่อนหน้านี้ผมพูดสมุดถูกหรือเปล่าวะ3ชิ้น Mending Unbreaking Fortune ประมาณนี้แหละ เอ้า โอ้ไม่ทันว่ะ มันหาย ยังดีครับที่สมุด Fortune ไม่หาย เอ๊ยยังไงของมันวะ เริ่มจะงงแล้ว เริ่มจะงงแล้ว โอเค ช่างมัน เดี๋ยวของอันนี้ผมค่อยแลกแล้วกันครับ ต้องไปทำสมุดใหม่ก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักครู่แล้วกันครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสมุดก่อน เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเจอสมุด Sharpness เวล 5ไม่รู้จะยังไงดี เอาดีไหม ก็คงจะไม่นะ เพราะว่าส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้ดาบเลย งั้นก็ไม่เอาแล้วกัน แต่ก็น่าเสียดายนะ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เจอสมุด Mending ไปที่เรียบร้อย ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลย เอาจนมืดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขอ mark ของไว้ก่อนเลย ต้อง mark ของครับ ต้อง mark ของ เดี๋ยวมันจะหายอีก กว่าจะเจอนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย อ่ะ mark กันนี้ไป โอเค ตอนนี้ก็ทำการ mark ของเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปหา NPC เพิ่มเพื่อที่จะแลก Emerald อันนี้แลกได้ไหม อันนี้สมุดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ก่อน เผื่อบางทีมันอาจจะให้สมุดดีๆมาก็ได้ เดี๋ยวผมว่าต้องแลก Mending ก่อนเลยนะครับ Mending นี้ใช้ 24 โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปหาแลกของจาก NPC ตัวนั้นกัน ไปลุยกันครับ มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ซอมบี้ไม่มี ปลอดภัยครับ ปลอดภัย ยังถือว่าดีนะครับที่ Fortune ไม่หาย ถ้า Fortune หายนี่เรียบร้อยเลยนะ ต้องไปหากันยุ่งเลย โอเค อันนี้จาก 26หรือ 23 Fortune อ่ะเดี๋ยวแลกเพิ่ม นี่ตอนนี้ผมสามารถแลกโคมไฟได้เลยนะครับ นี่เลยปลดล็อกแล้ว ได้เลยยัง ได้เลยยัง 18 19 21อ้าวไม่พอครับ ไม่พอ ไอ้นี่ไม่พอ กระดาษไม่พอ เดี๋ยวต้องมาดูที่บ้านหลังนี้ก่อน บ้านหลังนี้มีอะไรให้ไหม ก่อนหน้านี้โอเค ยังไม่เจออะไร เดี๋ยวต้องลองวางใหม่สัก2บล็อกแล้วกัน อันนี้ยัง อันนี้ก็ยัง ประมาณนี้พอโอ้ตอนนี้อาหารลดไปเยอะมาก ต้องกินอาหารก่อน หวังว่าวันนี้จะไม่มีซอมบี้มาบุกบ้านนะ ไม่นี่หว่าก่อนหน้านี้ก็มาบุกแล้ว ก็ไม่กี่วันในเกมนะครับประมาณสัก 2-3 วันในเกม หลังจากที่มันบุกบ้านผมเสร็จผมก็มาขุด sugar cane ต่อและทีนี้มันก็คงต้องรอเวลาแหละจนกว่ามันจะเป็นคืนพระจันทร์สีฟ้าถึงมันจะมาบุกอีก เป็นวันถัดไปนะ โอเคมาเตรียมของให้พร้อมกันอาวุธก็เก็บไปเลยครับเผื่อบางทีผมร่วง อันนี้เก็บไป โอเคไปเดี๋ยวเราไป หาของเพิ่มดีกว่า อันนี้ผมต้องเดินไปเดินมาหมู่บ้านนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับต้องเดินไปเดินมาแบบนี้แหละ หรือว่าจะคราฟเรือดีวะมันจะเดินทางง่ายหน่อยอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับคราฟเรือ จะไม่ได้เสียเวลาด้วย ตอนนี้ได้23แลกได้หรือยัง21โอเค เดี๋ยวแลกมาเลยอันนี้ Fortune นี่ Fortune ไม่เราจะเอา Mending ก่อน Fortune จะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ตอนนี้เลือกอะไรไม่ถูกเลยจะเอา Fortune หรือ Mending ดีงั้นก็คงต้องเป็นFortune แล้วกันครับเพราะว่า Fortune นี้ต้องใช้ไปขุดเหล็กเพื่อเอามาทำเป็น Anvil อันนี้มีประโยชน์ เดี๋ยวแลก Fortune มาก่อนเลย Fortune เวล3เหลือ16เหลือ16นี้แลกโคมไฟได้ไหมก็คงไม่นี่จะเสียงเหนือทำไมเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนของบ้านนี้กันเปลี่ยนของอะไรล่ะเปลี่ยนอาชีพ ขอ Unbreaking เถอะครับขอร้อง มาใส่หัวทำไมแล้วเนี่ย โอเคไม่มีสมุดอะไรเลย บางทีมันอาจจะซ่อนเลเวล2ก็ได้นะ มันมีซ่อนเลเวล2ด้านล่างอย่างนี้ไม่ ยังไม่จำเป็นในตัวนี้ เพราะว่าส่วนมากผมไม่ได้ใช้ดาบ เอาลบดีลบดี เดี๋ยวก็มือลั่นเดี๋ยวก็มือลั่น ตัวนี้เนี่ยบางทีของมันอาจจะอยู่ชั้นล่างก็ได้นะแต่ต้องปลดล็อกก่อนแต่นี่ผมไม่เอาตามจริงก็อยากได้ efficiency ด้วยนะจะได้ขุดไวๆหน่อย อันนี้ mending อีกแล้ว ทำไมมันเจอบ่อยจังเลยเนี่ยพอได้แล้วมันก็เจอบ่อยๆยังไม่ใช่สิ่งของที่ผมต้องการ อีกสัก3ครั้งแล้วกันถ้าไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวไปบ้านตัวต่อไปเลย1ครั้ง Quick Charge 2ไม่เอาอันนี้ หน้าไม้เขาใช้ที่ไหนกัน เดี๋ยวนี้เขาใช้พวก sniper กันแล้ว โอเคครับตอนนี้ไม่เจออะไรอ่ะแถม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 โอเคไม่แถมแล้ว ตอนนี้ต้องหาแลกสมุดเพิ่มครับตอนนี้ต้องหาแลกสมุดเพิ่ม อยากแลกเพิ่มอยู่นะแต่ มันไม่มีที่ให้แลกครับก็คือมันต้องแลกสมุดเลยตอนนี้อยากได้ emerald เพิ่มอ่ะผมก็เดินผ่านมาหลายรอบอยู่นะครับหมู่บ้าน NPC แต่ผมก็ลืมเอาตัวที่มันเป็นอาวุธมาเปลี่ยนอาชีพให้กับ NPC เลยอ่ะลืมเลยลืมเลย อันนี้ยังไม่มีอะไร Looting เวล3 Looting นี่ก็น่าสนใจนะครับ Looting ก็น่าสนใจแต่ยัง ช่วงนี้ยัง ไม่ตามจริงก็ได้เลยนะ Looting เนี่ย เอาไว้ไปฟาร์ม gunmetal nugget จากซอมบี้ จากมัน drop 2ชิ้นจะกลายเป็น drop 5ชิ้น โอเค ไม่เจออะไรแล้ว เดี๋ยว sugar cane พวกนี้ผมก็เอาไว้นี่เลยนะครับ จะไม่เอากลับไปด้วย เพราะว่าขี้เกียจแบกไปแบกมา ว่าแต่กล่องผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องวางกล่องกันก่อนเลย วางกล่องแล้วก็เก็บ sugar cane ที่มีอยู่ในตัว ตอนนี้ไม่อยากแบกไปแบกมา อ่ะเก็บไปก่อน เดี๋ยวเพราะว่าผมแลกสมุด mending ไปเลยแล้วกันนะ เผื่อบางทีของมันอาจจะหายอีก เดี๋ยวแลกสมุด mending ไปเลย กันไว้ดีกว่าแก้ ไม่รู้ว่ากันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแลกมาก่อน แลกไปแลกไป ของปลดล็อกเราจะเป็นของดีหรือเปล่า ขอของดีๆหน่อยแล้วกัน เราดูตาเปลี่ยนสี โอเค ตอนนี้ตาก็เป็นสีเงินไปเรียบร้อย สมุด โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองขุดให้ดูนะครับ ถ้าขุดแล้วจะไม่หายเลย เนี่ยเห็นไหม จะอยู่แบบนี้แหละ อย่างน้อยก็มีโคมไฟให้แลกหรอวะ ตัวนี้ไม่ลดราคาให้ผมเลยอะแม่งคิดราคาเต็มเลย emerald อยู่ไหน emerald เอา emerald หาย emerald อยู่นี่หรือเปล่า โอเค รวมแล้วได้32 สมุดอยู่ไหนเนี่ย สมุด เอาสมุดหาย โอเค สมุดอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวแลก mending ไปเลย เลเวล 26 ก็น่าจะพอนะครับ mending จัดไปครับ ตอนนี้เหลือ emerald 8 เดี๋ยวแลกโคมไฟเลย แลกโคมไฟ ในการมาแลกสมุดนี้ต้องเลือกของด้วยนะครับเนี่ย เหมือนการซื้อของเลย โอเค เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน โอ้นี่เล่นมาตั้งนานเลยนะครับ ชุดเกราะยังมีเลย ตัวนี้โล่งมากครับ ตัวนี้โล่งมาก ตอนนี้ต้องใส่กระเป๋าไปก่อนเผื่อบางที ผมอาจจะร่วงก็ได้ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านให้มันเร็วๆก่อน ไม่แน่คืนนี้อาจจะเป็นคืนพระจันทร์สีเลือดก็ได้ มันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงกว่าซอมบี้ก็คือ NPC ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนของหรือเปล่านะ อันนี้แบบผมลุ้นมากๆเลย ถ้ามารอบ2เปลี่ยนของก็คือต้องหาของใหม่ให้หมดเลย นี่ต้องพยายามสังเกตรอบๆให้ดี เผื่อบางทีมันอาจจะมีซอมบี้วิเศษก็ได้ ซอมบี้เท้าวิเศษ ขึ้นฝั่งให้ได้ก่อน ขึ้นฝั่งให้ได้ก่อน โอเค ตอนนี้น่าจะรอดแล้ว sugar cane ก็ถือว่าโตไวนะครับ โตไวมากๆเลย แล้วทางขึ้นนี่ยังไม่ได้ทำนะ ทางขึ้นก็แบบยังไงอะไม่รู้ว่าจะหนีซอมบี้ได้หรือเปล่านะ ถ้าซอมบี้มันไล่จริงๆอะไม่น่าจะได้นะ แบบลนก่อนอะเอาละเดี๋ยวขึ้นไปนอนกันก่อนเลย เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะ craft ต่อไปก็จะเป็น pickaxe เพชรเลย ตอนนี้มี mending แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องของพัง เดี๋ยวมาเอาเพชรกันก่อนเลย 3 ก้อน 1 2 3 แล้วก็ไม้ stick 2 ไม้ stick อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะโอเค ไม้ stick อยู่นี่ นี่ไงตอนนี้ผมได้ trident มา 2 ทำไมสีมันคนละสีกันเลย อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีน้ำเงินวะ คนละแบบเหรอ อ๋อ อันนี้มี unbreaking 1ก็คือ enchant มาแล้ว คงทน1นั่นเอง ไม่น่าละสีมันแปลกๆ แต่ก็ยังไม่ดีหรอกครับ ต้องเอาไปทำลายสมุดตัวนี้ก่อน มันจะมีตัวอุปกรณ์ทำลายอยู่ก็คือ คล้ายๆกับอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้ โอเคมาเดี๋ยวมา craft pickaxe ก่อนเลย pickaxe craft ไป แล้วก็ต้องมาดูวิธีการ craft anvil ด้วย anvil craft ไงวะเนี่ย เหล็กตอนนี้เหลือ 38 นี่แหละครับ เรื่องน่าเป็นห่วงเลย ได้ไหม Anvil โอเคครับ Anvil ได้ สวยงาม ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเหล็กนะ เหล็กนี่แบบชิวๆเลย ถ้ามีสมุด Fortune แล้ว Anvil วางไว้ตรงนี้ โอ้ แสงนี่แสบหูมากเลย อัปเกรดไป ใช้อัปเกรด Fortune 6 เลเวล Mending ล่ะ Mending ใช้ 2 เฮ้ย ทำไมมันดูแบบน้อยจังเลยวะเนี่ย น้อยเกิน อันนี้อัพ Fortune ย่า ตอนนี้ของก็เพียบพร้อมในการไปขุดแร่แล้ว เดี๋ยวผมว่าต้องไปหาอะไรขุดสักอย่างแล้วตอนนี้ เฮ้ยลองไปขุด gravel ดีไหม ก็ถือว่าดีนะ เดี๋ยวลองไปขุด gravel ดูก่อน เผื่อบางครั้งมันอาจจะได้ flint มาเยอะเลย gravel gravel อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ โอเค นี่ไง ยังไงก็ได้เชื่อผม ได้แน่นอน นี่ไง โอ้โห สบายเลย สบายเลย นี่เลย ได้ทุกอันครับ ได้ทุกอัน นี่ระดับ Fortune 3 เลยนะครับเนี่ย Fortune 3 โอเค เดี๋ยวในระหว่างนี้ก็ต้องมาตกแต่งบ้านกันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ใช้โคมไฟเลย ใช้แต่ท็อต ดูโบราณหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาทันสมัยสักหน่อย เดี๋ยวพาลงมาดูที่ฟาร์มของผม นี่เลยผมก็ได้เอาตะแกรงเหล็กมาวางไว้ตรงนี้ ถามว่าตรงนี้กันซอมบี้ได้ไหม กันไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยากไปหาแร่ทองแดงมาครับกระสุนเพิ่มอ่ะ ตามจริงก็มีเยอะเลย อันนี้มีทั้งหมด4ชุดนะครับ แล้วมาดูในกระเป๋าด้วย อ่ะ ก็ไม่เยอะแล้วตอนนี้ใช้ไปหมด ก่อนหน้านี้มันเยอะกว่านี้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาแร่ทองแดงกันดีกว่านะ แร่ทองแดงที่แถวบริเวณนี้น่าจะมี ตอนนี้ใกล้มืดแล้วหรือยัง โอเค ยังเหลือเวลาอีกเยอะ กล่องนี้ก็อยู่มานานแล้วนะ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้เนี่ย เดี๋ยวต้องลงไปดูก่อน เผื่อบางทีมันอาจจะมีของดีก็ได้ ของที่ผมเก็บไว้ก่อนหน้านี้ อาจจะมี โอ้โห ไม่มีอะไรเลย กล่องโล่งๆเลยครับ หลังจากนี้ผมว่าต้องหาชุดเกราะเลย เอาเป็นชุดเกราะเพชรไปก่อนเลย ตอนนี้ยังหาชุดเกราะโหดไม่ได้ มันต้องไปหาอะไรแบบว่าเยอะมากเลย อะไรใน Nether อะ เฮ้ยแต่เข้า Nether ก็น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาส เดี๋ยวผมว่าคลิปหน้านี่แหละ เดี๋ยวมาเข้า Nether กัน ตอนนี้เจอแร่ทองแดงแล้วหนึ่ง มีอีกหรือเปล่าเนี่ย แร่ทองแดง โอเค มีแค่จุดนั้นจุดเดียว ตรงนี้ความลึกที่เท่าไหร่ไม่รวมกัน ตรงนี้ความลึกที่เท่าไหร่วะ 83 ครับ ความลึก 83 ตรงนี้มีแร่ทองแดง ได้2 เอ้ย นี่ Fortune 3 นะเว้ย โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ส่วนมากก็จะได้นะครับ ขุด 3 ก้อนได้มาทั้งหมด 29 3 หรือ 4 ปะเนี่ย 1 1 2 3 4 5 6 7 5 นี่หว่า หรือ 6 เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องไปนับมาแล้ว จะงงเปล่าๆ เมื่อกี้เจอตรงไหนวะเนี่ย ต้องหาดูก่อน อยู่แถวนี้ไหม เอ้าหายว่ะ หรือว่ามันเป็นจุดเดียวกัน ไม่น่าใช่ อ๋อนี่ไง ต้นไม้มันบัง ตอนนี้เริ่มสังเกตเลย มันเปลี่ยนไบโอมแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไบโอมเป็นช่วงฤดูร้อน ก่อนหน้านี้มันเปลี่ยนเป็นไบโอมสีเขียว ตอนนี้ได้เท่าไหร่1ชุดกับอีก16ชิ้น ขุดแป๊บเดียวก็ได้นะครับเนี่ยอ้าวมีตรงนี้ด้วยนี่มองไม่เห็นครับมองไม่เห็นตอนแรก ขุดมาเลย หมดนี้จะได้3ชุดหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่3ชุด2ชุด2ชุดไหม ไม่ถึง2ชุดว่ะแต่เกือบได้นะตรงนี้มีฐานนี่ไม่ใช่ฐานจริงหรือเปล่าเนี่ย โอเคอันนี้เป็นฐานอันนี้เป็นฐาน เดี๋ยวตอนนี้ต้องมา craft กระสุน sniper เพิ่มนะครับเอาไว้สำรองเยอะๆเลย เอาล่ะเดี๋ยวมาเผาแร่ก่อนโอเคนี่เผาไป ฐานพอหรือเปล่าเนี่ย ฐานไปไหนหมดวะ ฐานอ๋อนี่ไงก่อนหน้านี้ผมก็ไปเล่นนอกรอบมานะครับผมก็ได้ตัดต้นไม้ตรงนี้หายไปหมดเลยนี่ จากตอนแรกเป็นรกๆครับตอนนี้มันก็โล่งแล้วบริเวณนี้ก็โล่งเหมือนกันตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากตัดต้นไม้แถวบริเวณนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่มีสมุด Efficiency เองมันตัดยากครับมันตัดยาก ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนรอจนกว่าจะเจอสมุด Efficiency เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ต้องไปลงเหมืองหาเพชรด้วยเพื่อที่จะมาทำชุดเกราะเพราะว่าตอนนี้ต้องหาชุดเกราะมาใส่แล้วตอนนี้ได้6ได้13ได้15ต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ยลืมแล้วว่ะ gunpowder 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 ตอนนี้เหลือ7ว้าว เฮ้ยยังเหลือเยอะอยู่ หมดแล้วใช่ไหม อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวมา craft ของเพิ่ม craft ไป เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ผมมาฟาร์มซอมบี้สักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็จะมืดแล้ว โอเคหมดแล้ว gunpowder เหลือแต่แร่ทองแดงไม่เหลือ ตอนแรกก็ว่าจะฟาร์มซอมบี้เดี๋ยวเรื่องซอมบี้เข้าว่ากันทีหลังครับ ต้องไปหมู่บ้าน NPC ก่อนเลย ไอ้นี่หายไปไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อนว่ามันจะ craft ได้กี่ก้อน gunmetal nugget เนี่ยได้6ก้อนครับ รวมๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองตอนนี้รวมๆแล้วได้7ถือว่าน้อยครับถือว่าน้อยระหว่างที่เล่นไปนี่ก็ต้องรอให้ซอมบี้มาบุกบ้านอีกครั้งนะไม่รู้ว่าจะมาบุกอีกนานหรือเปล่าก็คงจะนานแหละผมบอกเลยก่อนหน้านี้ผมปะทะกันกับซอมบี้โคตรมันอะอยู่ในถ้ำ เดี๋ยวจะลองลงไปให้ดู reload ก่อนตอนนี้ ทำไมตอนนี้ reload ไม่ได้อะกระสุนไม่มีตอนนี้ฟาร์มข้าวผมก็ไม่มีใครไปแตะต้องมันเลยนะครับผมนี่ยังไม่ได้ไปแตะต้องมันเลยยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเดี๋ยวไว้มีโอกาสให้เก็บเกี่ยวตอนนี้อาหารยังเหลืออยู่อาหารสัตว์นะไม่ใช่อาหารผม ฮัลโหลซอมบี้ นี่ เยอะเลยเยอะเลยอุ้ย เยอะไหมครับคนดูเยอะไหมเฮ้ยซอมบี้เล็กซอมบี้เล็กไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วมันเยอะเกิน sniper เอาไม่อยู่ครับ sniper เอาไม่อยู่ ต้องหาจังหวะดียิงพวกมันอะ มาไหมมาไหม โอเคไม่มา ทำตรงนั้นผมบอกเลยซอมบี้เยอะแบบเยอะมากๆเลยครับผมว่าตอนนี้ผมต้องทำอะไรสักอย่างอะไร ต้องทำโต๊ะ craft ครับแล้วก็ craft เรือ craft มาได้หลายลำเลย ตอนนี้ได้4ลำโอเค4ลำก็ได้มั้ง ตรงนี้ต้องวางไว้3ครับ เรือลำนี้จะเป็นเรือที่ผมต้องขี่ไปนี่ ขี้เกียจเดินแล้วครับขี้เกียจเดินตอนนี้ ต้องพายเรือถึงมันจะเร็ว เดี๋ยวเข้าไปฝั่งนู้นดีกว่าไม่อยากเดินไปตรงนี้เดี๋ยวอาจจะเจอซอมบี้ด้านหน้าก็ได้ผมยังไม่ได้ทดลองเลยครับถ้าผมขี่เรือแล้วซอมบี้มันจะตามผมทันหรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะทันนะซอมบี้ที่มันเป็น ตัวที่มันวิ่งบนน้ำได้อะซอมบี้เท้าวิเศษครับตัวนั้นเท้าวิเศษจริงๆ โอเคถึงแล้วถึงแล้ว บ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหมไม่มีวะ อยากให้มี NPC เพิ่มครับ NPC ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนหมดน่าจะโดนซอมบี้จัดการไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับผมว่านะ อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าผมเห็นมีซอมบี้หลงเหลือ1ตัวตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หายไปไหนก็คงโดนซอมบี้อะไรครับโดนซอมบี้ตีไปแล้ว มี NPC ตัวไหนที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพที่มันเป็นสมุดสำคัญวะเนี่ย มี1ตัวครับมี1ตัวจำได้ บ้านด้านหน้า น่าจะบ้านหลังนี้แหละ ต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อน อุ๊ยอุ๊ย เอาแล้วไง iron golem อยู่ไหน ต้องหา iron golem ก่อน เมื่อกี้เปิดผิดครับไปเปิด NPC เฉยเลย iron golem iron golem หวังว่ามันคงจะไม่เห็นผมใช่ไหม โอเคไม่น่าเห็นหรอกเห็นแค่ปูมะพร้าวนะปูมะพร้าวก็คงไม่ไปบอก iron golem หรอกได้เวลาเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนไหมโอเคเปลี่ยนว่ะ โอ้โห อันนี้338 50 AE โอ้ ได้10หรอตอนหนึ่ง emerald แล้วมันใช้อะไรสักอย่างครับเนี่ย ไอ้3เนี่ยมันคืออะไรวะมองไม่เห็นวะผมไม่อยากแลกเลยครับตอนนี้ถ้าว่าทำไมผมไม่อยากแลกหรอก็คือมัน เดี๋ยวมันจะเป็นการ mark ของ ถ้ากดตรงนี้ออกแล้วมันจะไม่เปลี่ยนอาชีพให้ครับโอเคอันนี้เอาไว้ก่อนตอนนี้ก็ต้องให้ NPC ทำอาชีพเดิมไปก่อนเดี๋ยวในอนาคตอีกแล้วเหรอใช่ครับในอนาคตรู้สึกว่าช่วงนี้จะพูดถึงอนาคตบ่อยนะ เดี๋ยวได้ทำแน่นอนครับหมู่บ้านขนาดใหญ่ ตอนนี้ต้องคัดสรรสมุดก่อน นี่สมุดอะไรก็ไม่รู้ เอาไหมเอาไหมให้โอกาส3ครั้ง5ครั้งดีกว่า3ครั้งมันน้อยไป โอเคยัง เริ่มนับ1ใหม่1อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตีพลาดอีกแล้ว ครั้งที่2เกือบแล้วไม่ล่ะเกือบแล้วไม่ล่ะ ครั้งที่3ผมเสียวตอนที่ผมขุดโต๊ะนี้ออกมาเลยนะ ครั้งที่4ครั้งที่5อ่ะแถม ว้าว ตอนนี้ยังไม่เจอสมุดอะไรดีเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อ้าวผมลืมไปนี่หว่าว่ามี NPC ตรงนี้ด้วย อันนี้เปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวผมว่าต้องไปตัดไม้ก่อน เอ้า บ้านหลังนี้ก็เหลือ เฮ้ย เหลือเยอะเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้อง craft ของก่อนเลยครับ ต้อง craft เป็นบันได ได้ไม้ plank มา 13 ได้ craft บันไดมาให้หมดเลย บันได ต้อง craft เป็นไม้ stick กันก่อน แล้วก็ตามด้วย craft บันได ได้ 9 ชิ้น ทำไมมันได้น้อยจังเลยวะเนี่ย น้อยมากๆ เดี๋ยวเอาบ้านหลังนี้กันก่อนเลย เหลือ 6 ชิ้น เหลือ 6 ชิ้น อันนี้ขุดออก โอเค เดี๋ยวทำให้ครบเลยดีกว่า บ้านหลังนี้ 2 เฮ้ย เสียงปูมะพร้าว ตกใจแต่เสียงปูมะพร้าวแหละครับ เสียงมันดูแบบเหมือนลูกซอมบี้เล็กมากเลย อันนี้ยังไงดีวะเนี่ย มันต้องใช้เป็น pickaxe ขุดครับ ต้องใช้เวลาขุดสักพักเลย ไม่ได้เตรียม pickaxe เดี๋ยว pickaxe ก็เตรียมมานี่ ตัวนี้เป็นอาชีพอะไรเนี่ย อาชีพที่ทำเกี่ยวกับตัวตัดตัวนี้ ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนอาชีพเร่งด่วนเลย ต้องมาเป็นอาชีพนี้ ประเดิมไปก่อน โอ้ยัง เดี๋ยวตอนนี้ถ้าผมเจอของดีผมจะแลกของไว้เลย รวมๆแล้ว NPC ที่มีอยู่มีทั้งหมด 6 ตัวครับ ตอนแรกนึกว่ามี 4 ขังไว้เองก็ลืมเองอะไรครับ นึกว่ามี 4 ตอนแรก มีเยอะแบบนี้ก็ถือว่าดี อันนี้สมุดยังไม่ใช่สิ่งของที่ผมต้องการ ตอนนี้ขอเป็น Unbreaking หรือไม่ก็จะเป็น Efficiency ก็ได้ครับ 2 อย่างนี้ได้หมดเลย แต่ของคู่กันมันต้องเป็น Unbreaking กับ Efficiency ครับ ของคู่กัน 2 อย่างนี้ ขุดไวมันทำให้อุปกรณ์พังไว ก็จะมี Unbreaking มาช่วยไม่ให้มันพังไวนั่นเอง อันนี้ก็ยังไม่ใช่สิ่งของที่ผมต้องการเหมือนเดิม เดี๋ยวให้โอกาสมัน 3 ครั้งดีกว่า 3 ครั้งนี้ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เฮ้ย Sharpness เวล 5ว่ะ โอเคครับ Sharpness เวล 5 ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ถ้าผมเจอ looting ผมก็จะเก็บไว้ด้วยนะ looting เนี่ย อันนี้มีให้ mark ของไหมโอเคครับ มีให้ mark ของ ถ้าเอาก็คือต้อง mark เลยครับ ตอนนี้เหลือ NPC 2 ตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ จะเป็น NPC บ้านหลังนี้แล้วก็บ้านหลังนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยทำนอกรอบแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้สิ่งของที่ผมต้องการแล้ว ตามจริงมันก็มี 3 ชิ้นนะครับที่ผมต้องการก็จะมี Mending Unbreaking Fortune แต่ตอนนี้ Unbreaking หาย ก็ได้แค่ 2 ชิ้น Mending แล้วก็ Fortune ครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม Minecraft โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงยังมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม